สวัสดีมิตรรักแฟนบอลของจั๊วจบสกอร์ทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับวันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2568 ก่อนอื่นเลยนะครับผมจั๊วจบสกอร์ครับต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆที่ได้เสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางเราไปด้วยนะครับกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลและพี่ๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มของจั๊วจบสกอร์เมื่อวานนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญนะครับกันแบบเต็มที่เลยฮะเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดนะครับตัว VP ตัวเน้นชุดโครงการของเราเนี่ยเข้ากันแบบเต็มคาราเบลเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากเข้ามาร่วมกลุ่ม VP กับจั๊วจบสกอร์นะครับผมได้ปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับส่วนทิศทางในวันนี้นะครับผมก็นำมาฝากกัน 5 คู่เหมือนเดิมครับที่หน้าช่องครับคุณผู้ชมครับและผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกกันให้กับพี่ๆนะครับกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลครับและตามธรรมเนียมช่องเรานะครับคุณผู้ชมครับคู่แรกของวันนี้นะครับจะเป็นคู่กิจกรรมและคู่ VP นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอลเบเนียเดี๋ยวก่อนเราจะไปรับชมรับฟังคู่นี้กันนะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันเลยดีกว่าครับมาถึงที่คู่แรกนะครับเปิดประเดิมด้วยคู่ VP ตามธรรมเนียมของเราครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอลเบเนีย Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมด 2 ครั้งครับอังกฤษเอาชนะไปทั้ง 2 ครั้งเลยครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางอังกฤษครับเมื่อปี 2024 ครับอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ไปที่5-0ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่2นะครับบุกไปชนะกรีซนะครับที่0-3ครับนัดที่3นะครับบุกไปชนะฟินแลนด์ที่1-3นัดที่4ครับเปิดบ้านแพ้กรีซนะครับที่1-2ส่วนนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะฟินแลนด์ไปที่2-0ครับทั้งหมดนี้คืออยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างแอลเบเนียนะครับผมนะ5นัดล่าสุดที่เจอมาเนี่ยชนะไป1ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้ไป3ครั้งครับซึ่ง5นัดล่าสุดนี้นะครับจะอยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเช่นกันครับในปี 2024 นัดแรกนะครับคือเปิดบ้านนะครับแพ้ทางยูเครนไปครับที่1-2ครับนัดที่2เปิดบ้านเสมอกับทางสาธารณรัฐเช็กนะครับไปที่0-0นัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะจอร์เจียที่0-1ครับและนัดที่4นะครับบุกแพ้กับทางสาธารณรัฐเช็กนะครับที่2-0ครับส่วนในนัดที่5นะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางจอร์เจียครับไปที่0-1ครับและนี่นะครับก็คือฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกของทีมชาติแอลเบเนียครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดนะครับในบ้านของอังกฤษกันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับอังกฤษเอาชนะมา4ครั้งแพ้ไปเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดที่แพ้นะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางกรีซไปครับที่1-2ส่วน4นัดที่ชนะมานะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเกมเยือน5นัดล่าสุดของทางแอลเบเนียนะครับคุณผู้ชมครับชนะไป2ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับ2นัดล่าสุดที่เพิ่งไปชนะมานะครับคือบุกไปเอาชนะจอร์เจียมาครับที่0-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะยูเครนนะครับที่1-2และนัดที่เสมอมานะครับแอลเบเนียนะครับบุกไปเสมอกับทางโครเอเชียที่2-2ครับส่วนนัดที่แพ้นะครับบุกแพ้ทางสาธารณรัฐเช็กนะครับที่2-0ครับและอีกนัดหนึ่งนะครับบุกแพ้ทางอิตาลีครับที่2-1ครับ ส่วนแผนการเล่นในวันนี้นะครับของทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอังกฤษครับคาดว่าในวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีกองหน้าราประตูเป็นเฮร์รี่เคนตามด้วยสามประสานเกมรุกนะครับอย่างแรดฟอร์ดจูดเบลลิงแฮมและฟิลฟอร์เดนครับส่วนกองกลางนะครับจะเป็นเคอร์ติสโจนและดีแคนไรท์ส่วนกองหลังจะเป็นมาร์เกฮีและอีริชคอนซาและผู้รักษาประตูคาดว่ายังคงเป็นเฮเดอร์สันครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอลเบเนียนะครับคาดว่าในวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ครับคุณผู้ชมครับโดยมีผู้เล่นหลักๆนะครับวันนี้น่าจะเป็นอาร์เมนโดโบจาครับแต่เหมือนว่าในภาพเกมในวันนี้นะครับอาร์เมนโดโบจานะครับจะไม่ได้ลงครับคุณผู้ชมครับซึ่งอาจจะเป็นแค่การคาดเดาก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับที่เอาอาร์เมนโดโบจาไปเป็นตัวสำรองส่วนโจทย์ในคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างอังกฤษครับต่ออยู่ที่2ลูกเลยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยขออนุญาตนะครับพี่ๆทุกท่านที่หน้าช่องเนี่ยไปวิเคราะห์ในกลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับแบบละเอียดแล้วกันครับและผมจะหาเปอร์เซ็นต์ความชัวร์และแน่นอนที่สุดในความเป็นไปได้นะครับยืนยันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่กลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้ความแน่นอนนะครับตัว VP ตัวนี้ครับสามารถเข้ามารับได้ในกลุ่มของจั๊วจบสกอร์นะครับทางเข้าเนี่ยผมปักหมุดนะครับไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วครับสามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและก็อย่าลืมนะครับว่าคู่นี้เป็นคู่กิจกรรมทายผลด้วยนะครับเพียงพี่ๆทายเข้ามาครับระหว่างอังกฤษกับแอลเบเนียครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับพี่ๆคนไหนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วทายถูกนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้าไปแจ้งทางแอดมินของจั๊วจบสกอร์ได้เลยนะครับไปรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน1ตัวต่อ1ท่านครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคู่ต่อไปกันเลยครับมาถึงคู่ที่2นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโรมาเนียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบอสเนีย Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 2 ครั้งครับชนะไปคนละ 1 ครั้งครับมาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านโรมาเนียกันหน่อยดีกว่าครับ 5 นัดล่าสุดนี้นะครับเมื่อปี 2024 นะครับคุณผู้ชมครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งนัดแรกครับโรมาเนียเปิดบ้านเอาชนะไซปรัสไปได้นะครับที่4-1ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านเอาชนะโคโซโวนะครับไปที่3-0นัดที่3ครับบุกไปเอาชนะลิทัวเนียนะครับที่1-2นัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะไซปรัสนะครับไปที่0-3ครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะลิทัวเนียครับไปที่3-1ซึ่งฟอร์ม 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมนั้นในปี 2024 ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกของโรมาเนียเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าทำไว้ได้ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ5นัดไม่แพ้เลยครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนนะครับอย่างบอสเนียนะครับเสมอไป 2 ครั้งครับแพ้ไป 3 ครั้งครับในปี 2024 ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางบอสเนียเนี่ยก็อยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเช่นกันครับซึ่ง 2 นัดที่เสมอมานะครับจะเป็นเปิดบ้านเสมอกับทางเนเธอร์แลนด์ครับไปที่1-1และนัดที่2ครับคือบุกไปเสมอกับฮังการีครับที่0-0ครับส่วนนัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยครับโอ้โหเละเทะจริงๆฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านโรมาเนียกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะไป4ครั้งครับแพ้มาเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับคือการเปิดบ้านเอาชนะไซปรัสนะครับไปที่4-1ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านชนะโคโซโวครับไปที่3-0ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะลิทัวเนียครับไปที่3-1ส่วนนัดที่4นะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางเนเธอร์แลนด์ครับไปที่0-3ในศึกบอลยูโรครับและมาถึงนัดที่5นะครับเปิดบ้านเอาชนะยูเครนครับไปที่3-0ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีมากครับในบ้านของทางโรมาเนียดูดีเกินเดี๋ยวไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของทางบอสเนียกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับโอ้ยปวดหัวจี๊ดเลยฮะแพ้ไป4ครั้งเสมอมา1ครั้งครับซึ่ง5นัดนี้นะครับก็เป็นในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ3นัดครับคุณผู้ชมครับในศึกแฟนรีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับซึ่งเสมอกับใครมาบ้างและแพ้ให้ใครบ้างตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโรมาเนียต่ออยู่ที่ปอป่าครับซึ่งผมมองนะครับยังไงในช่วงนี้นะครับทางเจ้าบ้านโรมาเนียเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมมันทำให้ผมคิดไม่ยากเลยครับว่าวันนี้ผมจะเอียงใจไปทางเจ้าบ้านอย่างโรมาเนียครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจั๊วจบสกอร์ครับขอจบสกอร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโรมาเนียเล่นแล้วไม่เครียดครับมาต่อกันที่คู่ที่3นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างโปแลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนลิทัวเนีย Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด4ครั้งครับโปแลนด์เอาชนะไป2ครั้งลิทัวเนียชนะไป1ครั้งเสมอกันไป1ครั้งครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านโปแลนด์กันหน่อยดีกว่านะครับในปี 2024 ครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับโปแลนด์นัดแรกเปิดบ้านแพ้ทางสกอตแลนด์ไปที่1-2ครับนัดที่2นะครับบุกแพ้ทางโปรตุเกสนะครับที่5-1ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางโครเอเชียไปที่3-3ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านแพ้ทางโปรตุเกสไปที่1-3ครับและนัดที่5นะครับบุกไปแพ้ทางโครเอเชียนะครับที่1-0ครับซึ่ง5นัดที่ผ่านมานะครับโปแลนด์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเล่นรายการนี้มาครับชนะมาเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับนอกนั้นนะครับแพ้มา4ครั้งครับเสมอไป1ครั้งครับดูเหมือนในปีนั้นทางโปแลนด์เนี่ยจะไม่เอาอะไรเลยนะครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิทัวเนียกันบ้างดีกว่านะครับเจ้านี้ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกปี 2024 นะครับก็โดนกดมาเหมือนกันครับผู้ชมครับ5นัดล่าสุดเนี่ยแพ้รวดเลยครับส่วนที่แพ้ใครมาบ้างนะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมมาดูเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดของทางโปแลนด์กันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับการเล่นในบ้านของโปแลนด์ครับเสมอไป1ครั้งครับแพ้ไป4ครั้งครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ปี 2024 นี่พี่เขาจะไม่เอาอะไรเลยจริงๆเลยฮะส่วนฟอร์มเกมเยือน5นัดล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างลิทัวเนียนะครับชนะไป2ครั้งครับแพ้ไป3ครั้งซึ่ง2นัดที่ชนะมานะครับก็จะมีบุกไปชนะรัสเวียนะครับที่0-2นัดที่2นะครับคือบุกไปเอาชนะชิบรอลตานะครับที่0-1ครับต้องบอกเลยนะครับว่า5นัดเกมเยือนล่าสุดนะครับของลิทัวเนียเนี่ยยังถือว่าพอดูได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์นะครับต่ออยู่ที่2ลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับและผมมองว่าในปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับโปแลนด์ไม่พลาดแน่นอนครับซึ่งตอนนี้อยู่ในอันดับที่35ของตารางและคู่นี้ครับต้องบอกเลยว่าบ้านใครบ้านมันจริงๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ไม่ต่ำกว่า3เม็ดแน่นอนฮะ มาถึงคู่ที่4นะครับเนอร์เทิร์นไอร์แลนด์หรือว่าไอร์แลนด์เหนือนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสวิตเซอร์แลนด์ครับ Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด4ครั้งครับเสมอกันไป2ครั้งสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะไป2ครั้งครับซึ่งฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทางไอร์แลนด์เหนือนะครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับนัดล่าสุดนะครับคือบุกไปเสมอกับทางลักเซมเบิร์กนะครับที่2-2ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านเอาชนะเบลารุสนะครับไปที่2-0นัดที่3นะครับเปิดบ้านเอาชนะบัลแกเรียนะครับไปที่5-0นัดที่4นะครับบุกไปเสมอกับทางเบลารุสนะครับที่0-0ครับและนัดที่5นะครับบุกแพ้ทางบัลแกเรียนะครับไปที่1-0ครับซึ่ง5นัดล่าสุดที่พูดมานี้นะครับจะอยู่ในปี 2024 นะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนั่นเองครับส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนั้นเสมอไป 2 ครั้งครับแพ้ไป 3 ครั้งครับคุณผู้ชมครับยังไม่ชนะสักครั้งในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับคุณผู้ชมครับส่วนที่ไปเสมอใครบ้างและแพ้ใครบ้างนะครับก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดในบ้านของไอร์แลนด์เหนือกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยชนะมารวดเลยครับนัดแรกนะครับคือเปิดบ้านชนะเบลารุสนะครับไปที่2-0ครับนัดที่2นะครับคือเปิดบ้านชนะบัลแกเรียนะครับไปที่5-0นัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะลักเซมเบิร์กนะครับไปที่2-0ครับนัดที่4นะครับคือเปิดบ้านชนะอันดอร่านะครับในศึกแฟนรีอินเตอร์เนชั่นแนลครับที่2-0ครับและส่วนในนัดที่5นะครับคือเปิดบ้านชนะเดนมาร์กไปได้นะครับที่2-0ครับในรายการ NBA ครับคุณผู้ชมครับพูดได้คำเดียวว่าเล่นในบ้านเนี่ยโคตรเก่งเลยครับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับการเล่นเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างดีกว่านะครับเสมอไป 1 ครั้งครับแพ้ไปถึง 4 ครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่งมีนัดเดียวนะครับที่สวิตบุกไปเสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางสกอตแลนด์ครับที่1-1ในศึกยูโรครับส่วนนัดที่ไปแพ้มานะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนัดแรกเนี่ยครับแพ้กับสเปนนะครับที่3-2นัดที่2ครับแพ้กับเซอร์เบียนะครับที่2-0นัดที่3ครับแพ้ทางเดนมาร์กที่2-0และนัดที่4นะครับได้แพ้ลูกโทษให้กับทางอังกฤษนะครับในศึกยูโรครับแต่ถึงแม้นะครับว่าในปีที่แล้วสวิตเซอร์แลนด์จะฟอร์มห่วยครับแต่ตอนนี้เขาอยู่ถึงอันดับที่ 20 นะฮะและแถม 4 นัดทั้งหมดที่พบกันมานะครับไอร์แลนด์เหนือนะครับไม่เคยชนะสวิตเซอร์แลนด์เลยครับแต่เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะที่สามารถเอาชนะไปได้ 2 ครั้งครับและเสมอกันไป 2 ครั้งครับคุณผู้ชมครับ และโจทย์ในวันนี้นะครับเปิดให้ทางทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับวันนี้ผมมั่นใจ มากๆครับว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสามารถทำเกมได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์นะครับไปทางทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ไม่ผิดหวังฮะมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับในศึกคัดเลือกบอลโลกรอบที่ 13 โซนอเมริกาใต้ครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอุรุกวัยครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เจนตินา Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 11 ครั้งครับอุรุกวัยชนะไป 3 ครั้งอาร์เจนตินาชนะไป 6 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอุรุกวัยกันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดของอุรุกวัยนะครับชนะไป 1 ครั้งเสมอไป 3 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับอุรุกวัยครับบุกไปเสมอกับทางบราซิลครับที่1-1ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะโคลอมเบียครับไปที่3-2 นัดที่3นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเอกวาดอร์ครับไปที่0-0 นัดที่4นะครับบุกแพ้ทางเปรูนะครับที่1-0ครับและนัดที่5นะครับบุกไปเสมอกับทางเวเนซุเอลานะครับที่0-0ครับต้องบอกเลยครับว่าในปีที่ผ่านมาของอุรุกวัยนะครับถือว่าทำไว้ได้ดีเลยครับส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินานะครับชนะไป 2 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านชนะเปรูไปครับที่1-0ครับนัดที่2ครับบุกแพ้ทางปารากวัยนะครับที่2-1ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะโบลิเวียนะครับไปที่6-0นัดที่4นะครับบุกไปเสมอมานะครับกับทางเวเนซุเอลานะครับที่1-1ครับส่วนในนัดที่5นะครับบุกไปแพ้ทางโคลอมเบียครับที่2-1ครับแต่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับทางอาร์เจนตินานะครับถือว่าทำฟอร์มมาได้ดีเลยครับเพิ่งมาห่วยช่วงหลังๆนี่เองครับส่วนทางด้านเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดของอุรุกวัยนะครับชนะไป1ครั้งครับเสมอ3ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านชนะครับคือเปิดบ้านชนะโคลอมเบียครับไปที่3-2ครับส่วนนัดที่เสมอและแพ้ตามนี้เลยครับส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือนนะครับของทางอาร์เจนตินานะครับมีแค่4นัดเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับชนะไป1นัดครับเสมอ1นัดแพ้ไป2นัดครับซึ่งนัดที่ไปชนะมานะครับคือบุกไปชนะชิลีนะครับในศึกโคปาอเมริกานะครับผมนัดที่0-1ครับส่วนอีก3นัดนะครับที่แพ้และเสมอมานะครับตามนี้เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับแผนการเล่นและผู้เล่นของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้จะจัดกันมายังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยกันก่อนเลยนะครับอุรุกวัยครับวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีผู้เล่นตัวหลักในวันนี้นะครับเป็นดาวินนูนเยสครับส่วนทางทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินานะครับคาดว่าในวันนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยที่จะมีผู้เล่นหลักๆนะครับจะเป็นชูเรียนอาวาเรสแล้วก็ทางซีเอโมเน่ครับส่วนกองกลางนะครับจะเป็นแม็กอเรสเตอร์กับทางเอนโซเฟรนเดสครับส่วนตัวยืนคู่หลังนะครับจะเป็นโอตาเมนดี้กับโรเมโรส่วนผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นดาเมียนมาติเนสและวันนี้นะครับโจทย์เปิดมานะครับให้ทางเจ้าบ้านต่อเสมอครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ครับทางอาร์เจนตินาเนี่ยรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่ครับแถมยังเป็นทีมที่ชนะ8จาก12เกมนะครับของศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาในโซนอเมริกาใต้ครับและแถมในปีนี้นะครับขุนกำลังยังเหนือกว่าด้วยครับซึ่งวันนี้ครับมันทำให้ผมตัดสินใจไม่ยากนะครับที่จะขอจบสกอร์ไปทางอาร์เจนตินาราประตูแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลนะครับ5คู่ของวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5คู่วันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมให้เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้เน้นๆนะครับรวมถึงชุดโครงการนะครับสามารถเข้ามาเอาได้ในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์ครับทางเข้านะครับผมปักหมุดนะครับไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับสำหรับ5คู่ในวันนี้นะครับคู่แรกเป็นคู่ VP นะครับพี่ๆคนไหนที่อยากได้เน้นๆนะครับรวมถึงการวิเคราะห์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับมาถึงคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรมาเนียกับบอสเนียครับคู่นี้นะครับผมมองไปทางเจ้าบ้านอย่างโรมาเนียดูดีกว่าครับส่วนคู่ที่3นะครับโปแลนด์พบกับทางลิทัวเนียครับคู่นี้นะครับผมมองไปทางเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ครับเหนือชั้นกว่าคู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างไอร์แลนด์เหนือกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้ผมชอบสวิตเซอร์แลนด์ครับส่วนคู่ที่5นะครับอุรุกวัยครับพบกับทางอาร์เจนตินาครับคู่นี้แน่นอนอยู่แล้วครับอันดับ1ของตารางนะครับไปเก็บชัยแน่นอนครับอาร์เจนตินาครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมด5คู่ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ผมให้เป็นทิศทางที่หน้าช่องกันครับใครชอบก็จัดขัดก็สวนกันได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผมจั๊วจบสกอร์ครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมครับกดไลค์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากจั๊วจบสกอร์และการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ